ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมา ดูสัตว์ที่เราได้มาจากฟิตวิลเลจนะทุกคนดู นี่คือ เจ้า หมูหยองนะทุกคน ไป เราไปดูกันเลย ก็ตัวแรกก็จะเป็นนี่เลยนะทุกคนเป็นปลากัดนะเป็น Half Moon สีฟ้า สีมรกตนะทุกคน ก็ มีตัวนี้เป็นตัวสีขาวนะคะเป็น Half Moon เหมือนกัน ทั้งสองตัวนะคะตัวละ10 บาทนะคะ แล้วก็นี่เป็นหูช้าง Half Moon นะทุกคน ตัวละ50 บาทนะคะ แล้วก็นี่น้องกุ้ง เป็น กุ้งเคฟิตนะคะสีส้ม ตัวนี้25 บาทนะทุกคน แล้วก็มีตัวนี้อันนี้จะเป็นหางนกยูงหางสีฟ้านะทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะก็เราซื้อมาตัวเมีย5ตัวตัวผู้5ตัวนะคะก็เป็น10ตัวเนาะตัวละ5บาทก็50 บาทนะทุกคนโอเค เราจะนำปลากัดใส่ขวดกันก็คือเราได้เตรียม น้ำใส่ขวดไว้แล้วนะคะก็ อันนี้เป็นขวดของ Half Moon นะคะก็ Half Moon หูช้างนะขวดนี้ แล้วก็มีนี่ ขวดเบียร์กับขวดโซดานะคะก็คือจะเป็นของสองตัวนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราขอไปเอากรรไกรมาก่อนนะ นี่ทุกคนเราได้มาแล้วนะคะก็ เราจะ นำเจ้าตัวนี้ลงเป็นตัวแรกนะคะก็คือหูช้าง Half Moon เนาะ ตัดก่อน ว้าย หกนะทุกคนแบบ โอเคเรียบร้อยน้องก็ได้เข้ามาอยู่ในขวดเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้น้องตกนะทุกคนแล้วก็น้ำหกเลย ดูสิน้ำเหลือแค่นี้ ไปทิ้งก่อนแบบ โอเคเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ นี่เลยน้องลงขวดแล้ว นะเราก็จะพักน้องไว้ก่อน อุบัติเหตุอีกแล้ว โอเค นี่ ไปเอาอุปกรณ์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็ใส่ในขันอันนี้นะคะแล้วก็ ค่อยเอา เข่งขนมจีนตักน้องลงขวดเนาะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็มาอยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็มาเริ่มนำน้องใส่ขวดได้เลย ก็อันนี้เราขอโทษด้วยนะคะที่ใช้เป็นมือ นะแล้วก็หยิบน้องแล้วก็ เอาทั้งหัวลงเนาะ นี่น้องก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะเราก็พักน้องไว้ โอเค ขยะก็วางไว้ก่อน นี่เป็นน้องเขียวมรกต ตัดเลย ตัวละ10 บาทก็คือสวยมากเลยนะทุกคนนะ เราไปซื้อมาจากฟิตวิลเลจนะทุกคนก็ไปซื้อกันได้อยู่ที่ ราชบุรีนะคะ บ้านโป่งเนาะนี่ลงแล้วเรียบร้อย โอเคต่อไป ก็จะเป็นปลากุ้งแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราขอไปเอา ขันมาอีกขันนึงนะคะเพื่อเป็นที่อยู่น้องนะแล้วก็ไปเติมน้ำ โอเคนะทุกคนเราก็ได้ไปเอาขันมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะ เอาน้องกุ้งใส่ไปเลยนะคะ โอเค เขาก็จะใส่ถุงมา2ชั้นนะคะเพราะว่าน้องกุ้งอาจจะหนีบถุงชั้นแรกขาดได้นะคะ แล้วก็ใส่น้องไปเลย น้องตัวนี้เป็นตัวผู้นะทุกคน กล้ามน้องจะใหญ่นะสังเกตได้ โอเค เราก็เสร็จไปแล้วนะคะ3ชีวิต ต่อไปเราก็จะไปเปลี่ยน น้องอ๋อ3ชีวิตนะทุกคนโอ้ยไม่ใช่4ชีวิต นะแล้วก็เราก็จะเอาน้อง10ตัวนี้ลงในบ่อกันนะทุกคน เดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนสถานที่ถ่ายแล้วนะ ก็ มาแกะถุงก่อน โอเคเรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่ เราก็จะทำการ ปล่อยน้องลง ใน บ่อเลยนะคุณนะ นี่ ไม่ต้องก็ได้ เราก็ เอาน้ำในบ่อลงมาใส่ นะทุกคน แล้วเราก็ ปล่อยได้เลย โอเคตอนนี้น้องลงไปแล้วนะทุกคน น้องลงไปแล้วอ่ะทุกคน สู่ความเวิ้งว้างนั้นไกลโพ้น นู่นไปเร็ว ไปแล้วนะทุกคนนู่น โอเค คลิปยังไม่จบเพียงเท่านี้ก็คือว่าเราได้ของมาอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเราลืมบอกนะทุกคนก็จะเป็น ของเล่นนั่นเองก็คือเป็น ของเล่นที่เราซื้อมานะทุกคนก็ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค นี่นะทุกคนก็อยู่ในถุงนี้เลย ก็จะเป็นพวก การ์ดนะทุกคนแล้วก็ของเล่นอย่างอื่น เราได้การ์ดมา10 ใบนะทุกคนนี่ แล้ว อันนี้ใบละ3 บาทเท่านั้นนะทุกคนก็ ทั้งหมดนี้ก็30 บาทนะแล้วก็ได้อันนี้มา เป็นกระปุกใส่ของนะทุกคนนี่แบบนี้ แล้วก็มี น้องเห็ดนะทุกคนก็คือเราชอบเห็ดนะทุกคนเราก็เลยจะเอาไปตั้งบนโต๊ะ แล้วก็มี
ลองเล็ก
นี่เป็น Minecraft
ลองเล็ก
เป็นลองเล็กนะทุกคนแล้วก็ นี่พวงกุญแจ อันนี้ไม่รู้ว่าน้องเป็นตัวอะไรอะแต่เรานึกว่ามันเป็นแบบ
ไอศครีม
ไอ้นี่ อาจจะเป็นไอศครีมแล้วก็เป็นโมจิช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้การ์ดมาอีกหนึ่งอันนะทุกคน เขาเรียกว่าการ์ดปะเหรียญ เป็นเหรียญการ์ตูนแบบนี้นะทุกคน ประมาณนี้เราก็จะมาดูเป็น การ์ดนะทุกคนว่าเราได้การ์ดอะไรมาบ้าง จะเป็นตัวนี้ ด้านหลังจะเป็นนี้ ค่ะแล้วก็มีตัวนี้เป็น ตัวที่มันเป็นแบบคล้ายๆค้างคาวบินได้ทุกคน แล้วก็มีตัวนี้ นะคะแล้วก็ มีนกนะ แล้วก็มีกวาง ที่เป็นต้นไม้นะทุกคนแล้วก็ นี่เป็นน้องกระตุย แล้วก็ตัวนี้นะทุกคน
มังกร
ใช่ แล้วก็มีผู้หญิง แล้วก็ผู้หญิง แล้วก็ผู้หญิงอีกหนึ่งตัวนะทุกคนก็ มีเท่านี้นะทุกคน ก็ เราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะทุกคนบ๊ายบาย